สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพูดคุยกันหน่อยนะครับผม สำหรับคนแบบ ต้องเรียกว่าโง่ๆหลายๆคนนะครับผม ก็ มีคนทักมาบอกพี่ครับ ผมสนใจ ID 1,000 วอพี่ก็เลยบอก ช่วยให้เขาช่วยแชร์ลิงก์มาให้พี่หน่อยนะ แล้วเขาครับแล้วก็พี่เข้าไปในลิงก์แล้วบอกนี่ครับ ขายเปล่าพี่เข้าไปแคปมาปุ๊บพี่บอกใช่ไหมเขาบอกครับ 1,000 วอนะเขาบอกครับเขาบอก แล้วพี่ก็บอกโอนวอมา แล้วพี่ก็เอาเบอร์วอพี่ให้นะเขาบอกกลางครับ แล้วพี่บอกผมนี่ไงกลาง แล้วเขาบอก ฝนเฟสดิบครับ พี่บอกอะไร เขาบอกกลางในเฟซ กลางในเฟซครับพี่บอก ก็บอกว่ากลางคือพี่ไงไม่เข้าใจเหรอ แล้วเขาบอกในไลน์อะเกรียนเยอะ พี่บอก แล้วแต่ไม่เข้าใจก็เชิญบาย แล้วเขาบอก มาเอาเงินง่ายๆนั่นเหรอ พี่บอกอะไรของนาย แล้วก็เขาก็บอก ก็พี่อะเอาเงินง่ายๆเลย ผมขอดูประวัติการซื้อขายของพี่หน่อย แล้วพี่ก็บอก ทำไมนายเข้าใจยากจังวะ แล้วก็เขาก็บอกเอาให้แน่ใจ แล้วพี่บอกดูที่ปกไลน์ปะ เสียเวลาคุย แล้วก็น้องคนนั้นก็บอก ไม่ที่ ส่งงานอะไร เลย ก็งงอยู่แล้วเขาก็ไปแคป เครดิตพี่มานะครับผม เครดิตที่ปกไลน์ก็มันก็จะมีเครดิตที่ว่า แฟนพี่เข้ามากวนตีนพี่นะครับผมจะมีอยู่ประมาณสัก หลายอันอยู่ ก็มันก็มีเครดิตจริงๆกับเครดิตที่ว่ามันก็มีอันที่ว่าแฟนพี่เข้าไปทำ บวกหนึ่งบวกหนึ่งไว้อยู่นะ แล้วเขาบอกคือ พี่ไม่มีลูกค้าแค่คนเดียวนะน้องแล้วเขาก็บอก คิดก่อน แล้วก็บอกอีกว่า และถ้าผมขอรหัสก่อนบ้างพี่บอก ไม่ขายละเสียเวลา คือมันคุยยืดเยื้อพี่ก็บอก เขาบอกเครดิต มีปกเฟซ พี่ก็บอกกวนตีนอีกต่างหากแล้วเขาบอก ในเฟซดิถ้าแน่พี่บอก นายไปถามคนในกลุ่ม 70,000 นะ ไปถาม แอดมินให้ครบทุกคนนะ เสียเวลาว่ะ แล้วเขาก็บอก ไปกลาง กะกลางดังๆปะล่ะ แล้วพี่บอกก็บอกกี่รอบแล้วว่า พี่เป็นคนกลาง คนขายไม่ใช่พี่ เข้าใจยากจังคือการซื้อขายของพี่ใน channel น่ะ จะบอกเลยว่ารหัสส่วนใหญ่อะ เกือบ 99% อะจะเป็นรหัสฝากขายทั้งหมด และพี่ก็เป็นคนกลาง ID ตั้งแต่เริ่ม Channel ขึ้นมาพี่ก็เป็นคนกลาง ID มันตั้งแต่นั้น ไม่เคยเจอเคสนี้นะครับผม ไม่เคยเจอนะครับผมอยู่ๆคนนี้เขาก็มาเป็นเคสนี้นะครับผม พี่ก็งงเฮ้ยมึงมาจากไหนวะ คือแบบถ้ากลัวเกรียนขนาดนี้ก็ ไม่ต้องมาซื้อขายกับพี่นะครับพี่ไม่ได้บังคับเลยว่า จะต้องมาซื้อขายกับพี่คนเดียวเนี่ย แล้วก็พี่ก็ นี่นะครับ ถ่ายกลุ่ม 70,000 มาให้ แล้วบอกไปถามคนในกลุ่มนะแล้วเขาบอก จะกลางในเฟซ พี่บอกแอดมินทุกคนรู้จักพี่หมดแล้วเขาบอก โพสต์ในกลุ่ม 25,000 ด้วย พี่บอกโพสต์ทำเพื่อแล้วเขาบอก ก็คือพี่จะไม่กลาง พี่บอก ไม่กลางตรงไหนก็บอกเป็นสิบสิบรอบแล้ว ว่ากูเป็นคนกลาง คนขายไม่ใช่กูเข้าใจยัง แล้วมันก็บอกกลางบ้ากลางบอ บอกว่าจะกลางแต่แม่งไม่กลางหัวร้อนก็ไปนอน แล้วพี่บอกเค งั้นมึงไปไกลๆตีนกูนะรำคาญ แล้วมันก็ด่าพี่ว่าแม่งกากไม่กลางคือ ถามน้องๆทุกคนที่ซื้อขายกับพี่นะครับว่า พี่เป็นคนกลางใช่ไหมครับ พี่ไม่ใช่เจ้าของ ID ใช่ไหมครับ อ้าว แล้วถ้าเป็นแบบเนี้ยแล้วจะไปกลางใครอีกครับ ถ้าอยากกลางคนอื่นก็ไปซื้อกับคนอื่นนะ พี่จะบอกอย่างนี้เลย อยากกลางคนอื่นไปซื้อกับคนอื่นไม่เชื่อใจก็ไม่ต้องมาซื้อกับพี่นะครับ พี่ทำชาแนลมาด้วยตัวเองนะครับพี่ไม่พึ่งพาใคร อยากจะให้รู้ไว้เลยตรงนี้นะครับว่าทุกคนนะครับต่อจากนี้ไปถ้าไม่กล้ากลางถ้าไม่กล้าซื้อขายกับพี่อย่าทักมาครับ มันเสียเวลาของพี่นะครับผม คนที่ เขาไว้ใจพี่ก็มีเยอะนะครับ อย่างคนเนี้ยก็เป็นแอดมินกลุ่มในนั้นเหมือนกันนะครับกลุ่ม 70,000ก็ เขาก็สนิทสนมกับพี่นะครับเพราะพี่รับ ID จากเขาทุก เกือบจะเขาเรียกว่าไงเกือบจะทุก ID ที่เอามาปล่อยนะครับผม ก็รับ ID มาจากเขานะครับผม ก็เดี๋ยวจะให้ดูกันเลยนะครับชัดๆนะครับผมว่า รับ ID จากแอดมินคนไหนบ้างนะครับผมก็ มีคนนี้นะครับผม อัครเดชนะครับผม อัครเดชนะครับผมอัครเดช เดี๋ยวจะให้ดูในเฟซด้วยเลยละกัน เผื่อใครบางคนสงสัยในเครดิตจริงๆ พี่รับมาจากคนนี้นะครับผม ก็เป็น หนึ่งในสมาชิกกลุ่ม 70,000 เป็น หนึ่งใน เขาเรียกว่าไง หนึ่งในแอดมินกลุ่มแล้วกัน รับประกันเครดิตแต่คนนี้เพิ่งเฟซเขาโดนสแปมเพิ่งจะทำเฟซใหม่นะครับ ก็ยังไม่มีเครดิตนะครับผม คนนี้นะครับก็ยังไม่มีเครดิตนะครับ แต่คนนี้มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าคนนี้ พี่รับ ID มาจากคนนี้บ่อยมาก นี่นะครับผม เครดิต 441 เครดิต เครดิตจริงนะครับ ไม่โม้นะครับ ไม่ปั๊มด้วยนะครับ นี่นะครับ เครดิตจริงนะครับผม ให้ดูกันจะๆเลยว่าพี่รับเครดิต ID มาจากใคร แล้วนี่ก็ มีแอดบิดอีกครับ ไม่ใช่แค่นั้น และนี่ก็คือผู้ดูแลกลุ่ม 70,000 นะครับ ก็เป็นน้องๆของพี่เอง ชื่อว่าน้องคิง รู้จักกันมาได้เกือบจะ2 ปีแล้วนะครับ น้องคิงคนเนี้ย ตั้งแต่เล่นไลน์กันใหม่ๆนะครับผม ก็เป็นแอดมินกลุ่ม เป็นผู้ดูแลกลุ่มเลย 70,000 ผู้ดูแลกลุ่มเพียงผู้เดียวด้วยนะครับ ก็จะให้ทราบเลย ขนาด ชัยยาก็พี่ก็มีนะครับ ชัยยาไม่ใช่ พี่ไม่มีนะครับ ชัยยาพี่ก็ รู้จักกับเขานะครับผม แอดชัยยาที่หลายๆคนเขา บอกว่าใจดี บอกว่าไม่โกงไม่เกรียนนั่นนะครับผม นั่นก็เป็นคนรู้จักกับพี่นะครับผม และนี่ก็คือแอดมินกลุ่ม 70,000 นะครับ ให้ดูกันเลยจะว่าพี่ ไม่เคยโกงไม่เคยเกรียนใครนะครับ นี่นะครับแอดมินกลุ่ม 70,000 ก็เครดิต 225 เครดิตนะครับ คือคนนี้นะครับแอดมินคนนี้เลย หรือว่าใครเถียงว่าจะไม่ใช่แอดมินกลุ่ม 70,000 ก็ 70,000 มึงก็ ไปเถียงกับหมาตายซากซะ เครดิตจริงนะครับ ไม่ปั๊มนะครับ โอ้โห เล่นซะหัวร้อนเลยคนเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้ว่าคุยกับคนหรือคุยกับควายนะครับผม พี่ก็รู้ว่าเขาอาจจะไม่มั่นใจนะครับผม แล้วก็คือคนนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นคนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเฟซเขาแล้วกันนะครับ แล้วพี่ก็บอกแล้วว่าพี่จะไม่มีการซื้อขาย ในเฟซโดยเด็ดขาดนะครับผม นี่คือเครดิตของเขานะครับ200กว่าเครดิตนะครับผม แต่ก็มีเครดิตแต่มันก็ไม่เชิงว่าเป็นเครดิตทั้งหมด เพราะว่าเขาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ ทำสติ๊กเกอร์เยอะนะครับผม นี่นะครับคือเขาแสดงความคิดเห็นใต้แบบ เขาเรียกว่าไง ใต้ความคิดเห็นของเครดิตด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่า มันจะเป็นเครดิตปั๊มไปในตัวนะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นเครดิตจริงนะครับ ซึ่งต่างจากเครดิตของพวกพี่นะครับ ขนาดทั้งที่พี่ไม่รับ ID จากเฟซนะครับดูเครดิตของพี่ได้นะครับ เดี๋ยวจะคลิปนี้ก็จัดกันยาวๆเลยไหนๆก็หัวร้อนกันแล้ว งานก็เยอะนะครับรับ ID ก็เยอะนะครับผม ก็ยังจะมาเจอเคสแบบนี้แบบโอ้โหปวดหัวเลย ใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกครับอยู่ๆมาหาว่า มีคนมาหาเราหาว่าเราแบบ มึง อยากได้ตังค์มึงอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้โหแบบ นี่คือเครดิตจริงๆของพี่นะครับ130เครดิตนะครับผม ในเฟซนะครับผมเป็นเครดิตจริงไม่มีการปั๊มนะครับผม ดูได้นะครับผม ขนาดที่พี่ซื้อขายในไลน์อย่างเดียวนะ และนี่คือเครดิตที่ซื้อขายในเฟซก็คือ ปลอดภัยชัวร์ซื้อจากใครแอดมินกลุ่มทั้งนั้นครับ ไม่ได้มีใครนะครับมีแอดมินกลุ่มอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นไม่รับของจากใครนะครับ นี่คือความแบบบริสุทธิ์ใจจริงๆแบบ รับจากคนอื่นนี่อาจจะแบบคนอื่นเขาแอบอ้างเป็นตัวพี่ได้ใช่ป่ะ แต่แบบ พี่ไม่รับของจากใครไงรับจากแอดมินอย่างเดียวไง ก็เลยกลายเป็นว่า พี่ก็โอเคนะในด้าน เครดิตอะไรแบบเนี้ย ส่วนคนนี้ก็ พยายามจะให้พี่กลางพยายามจะมายัด ID ให้พี่นะครับ ก็คือพี่ก็รับ ID จากคนคนนี้มาก็ดูดิ เขาจะเอา ID นี้มาฝากพี่นะครับ 1,000 ขนาดเขาเป็นแอดมินกลุ่มเขายังเอา ID มาฝากพี่ขายนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเครดิตนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นผู้ดูแลกลุ่มนะครับก็เป็นคนสนิทของพี่นะครับ คนรู้จักกันรู้จักมานานเป็น ปี2ปีแล้วนะครับ ก็คงไม่ต้องพูดถึงว่าแบบ มันจะเป็นยังไงนะครับรู้จักกันตั้งแต่สมัยแบบ ไหนเพิ่งจะแบบ เล่นไลน์กันใหม่ๆครับผมแต่ขอแบบ บล็อกแล้วก็ลบไปเลยนะครับไม่มีการแก้ให้เด็ดๆคือบล็อกถาวรนะครับผม คนที่แบบมากวนตีนหรือคนที่แบบ มาทำตัวแบบนี้พี่ไม่ชอบนะครับพี่จะลบถาวรเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่ก็คือตระกูลที่พี่บล็อกไปทั้งหมดนะครับ ส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่ง พี่ก็ ลบไปนานแล้ว เอาเป็นว่า ขออย่าเจอเคสถัดๆไปให้เป็นแบบนี้อีกแล้วกัน นะครับ พี่ไม่ได้โม้นะครับ ว่าพี่ไม่ได้มีลูกค้าเพียง ใครคนใดคนหนึ่งคนเดียวนะครับ ก็คือดูเอาเองนะครับ ว่าพี่โม้จริงหรือเปล่านะครับ ว่าพี่มีลูกค้าเยอะ พี่จะไปนั่งมัวตอบ ไปนั่งกลางกับคนนู้นคนนี้ มันไม่มีหรอกครับ นอกจากว่าเองอยากซื้อ เองก็โอนตังเข้า wallet พี่นะ โอนปุ๊บพี่ก็เอา ID ให้จบเลย ถามทุกคนนะครับ คนที่ติดตามผมนะครับ ถ้าใคร บอกว่าผมเกรียน คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วว่าผมเกรียนนะครับ ส่วนใคร บอกว่ายืนยันได้ว่าผมไม่เกรียน ไม่โกงใครแน่นอน ขอนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่า ไม่เกรียน ไม่โกง ไม่เกรียน 100% ให้ผมหน่อยครับ หมั่นไส้มันนะครับ ครับผมก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ